สวัสดีค่ะ ดิฉันพันนิพานิไมบูลย์ตำแหน่งพนักงานผู้ช่วยเหลือคนไข้ ประจำอยู่ห้องบัตรโรงพยาบาลวัดสิงห์นะคะ คนไข้
เจ๊คนนี้เป็นคนไข้กำลังกรอกเอกสารอยู่ครับนี่เสร็จแล้วครับเอ้าพยาบาลตรวจหน่อย
กรอกเอกสารเสร็จแล้วค่ะ
ฮะชื่อเฮ้ยเจ๊ชื่อนี้เหรอเฮ้ยไหวเหรอไหวไหมเนี่ย
ฮะ นี่ชื่อคุณจริงๆเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วเวลาประกาศเรียกได้เหรอ
ได้เลยค่ะ
คุณไม่ว่าอะไรนะ
ไม่ว่าค่ะ ยินดีค่ะตามสบายเลย
งั้นนั่งคอยก่อนแล้วกันค่ะ
ได้แน่นะแล้วพอสักพัก
คุณจิ๋มหอมชะเอมเชิญค่ะ
ว้ายตายแล้วคุณพยาบาล
อะไรร้องอะไร
คุณประกาศอย่างนี้ได้ยังไงคะ
อ้าวก็คุณบอกว่าประกาศได้
เออใช่ผมก็ได้ยินก็เจ๊บอกเองว่าประกาศได้โวยอะไรอะเนี่ย
อ้าวก็คุณบอกว่าประกาศได้อะ
ก็ประกาศได้
เอาแล้วคุณร้องทำไมอะ
ก็คุณประกาศผิดนะ
ผิดได้ยังไงก็นี่ไง จิ๋มหอมชะเอม
หอมชะเอมนามสกุล
ฮะ
ดิฉันชื่อเจนนามสกุลหอมชะเอม
อ๋อเจ๊แกชื่อจิ๋มนามสกุลหอมชะเอมไม่ใช่ชื่อจิ๋มหอมนามสกุลชะเอมว่ะ
คุณต้องประกาศว่าเจมหอมชะเอม จริงๆนะคะ
โอ้ยไม่ต้องมาบอกหรอกโอ้โหอายตอนหอมนั่นเนี่ยบ้าเจ๊งนี่เจ๊ถ้าเจ๊อายนะก็ไปเปลี่ยนชื่อซะสมัยนี้ใครเขาชื่อจิ๋มกันไม่ก็มีสามีไปเลยจะได้เปลี่ยนนามสกุลโอเคไหมเจ๊
คุณจิ๋มหอมชะเอมค่ะเขาบอกเขาไม่ใช่ชื่อจิ๋มหอมชะเอมเขาบอกเขาชื่อจิ๋มนามสกุลหอมชะเอมค่ะ
ขอขอบคุณคุณพันนิพานิ่มไพบูลย์พนักงานผู้ช่วยเหลือคนไข้ประจำห้องบัตรโรงพยาบาลวัดสิงห์จังหวัดชัยนาทเจ้าของเรื่องนางจิ๋มหอมชะเอม